สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นความรู้เรื่องเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนรุ่นเล็กนะครับผม ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผมมีราคา หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีกสองคำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยแล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่หนึ่งรับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่สองแล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับผมเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทหมุนเวียนแบบรุ่นเล็กนะครับผมรัชกาลที่เก้านะครับที่แม่เหล็กนั้นดูดไม่ติดนะครับผมแต่ไม่มีราคานะครับเดี๋ยวชมด้านหลังของเหรียญครับเผื่อบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับครับนี่ก็คือด้านหลังของเหรียญนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะรู้ดีนะครับซึ่งแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผมแต่ไม่มีราคานะครับแล้วทุกท่านก็อาจจะงงนะครับผมว่าไหนบอกว่าแม่เหล็กดูดไม่ติดนั้นมีราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับขอกลับไปทางด้านหน้าของเหรียญนะครับเพื่อการอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับผม เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับผมแบบรุ่นเล็กนะครับผมจะมีสองแบบนะครับแบบแม่เหล็กดูดไม่ติดแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับผม แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับจะเริ่มมาจากปีพศแรกที่ผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับผมจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับถ้าให้ดูแบบง่ายๆนะครับผมก็คือจะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับผมซึ่งแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ แล้วถ้าเริ่มจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองขึ้นมานะครับผมจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมเป็นปีสุดท้ายที่ผลิตนะครับแม่เหล็กจะดูดติดนะครับผมแล้วก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับซึ่งจะไม่พูดถึงนะครับในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าในส่วนตัวกับผมนะครับผมยังไม่เคยได้ยินนะครับที่แบบแม่เหล็กดูดไม่ติดนั้นมีการประกาศรับซื้อนะครับผมหรือว่าตามหานะครับแต่ที่ผมนำเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนแบบรุ่นเล็กรัชกาลที่เก้ามาให้ชมก่อนก็เพราะว่านะครับผมมีหลายท่านนะครับผมที่สับสนนะครับที่ได้ยินได้ฟังมาแบบไม่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็นึกว่าเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนั้นที่มีการประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับผมเป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับแต่ไม่ใช่นะครับผมต้องเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่สิบนะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับที่ผ่านมานะครับที่มีการประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับผมก็ลองนำแม่เหล็กไปดูดดูนะครับผมถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผมนั่นแหละครับผมเหรียญที่มีราคานะครับถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเรื่องราคานะครับที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนนะครับ แต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น หรืออาจจะลดลง หรืออาจจะเท่าเดิม หรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคา และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขาย และสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา